โอ้ เอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยใบแรกของปี
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ multi-coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ด zean fifa เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อ coin ในเกม FIFA22 และ FIFA22 MOBILE แบบรวดเร็วปลอดภัยต้อง FIFA15 THAILAND COINS ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีปีใหม่ 2022 แฟนๆ FIFA Online 4 แล้วก็แฟนๆ ช่อง zean fifa ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาประเดิมคลิปแรกของปีนะ ด้วยกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมเฮ้เพิ่งแซวอยู่หยกว่าเฮ้ยกิจกรรมเหลือแค่ไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้ว มันคงไม่มีอะไรใหม่มาหรอกว่า ดูถูกทีมงานกาลีน่าเกินไปนะครับผม โอ้โห จัดมาซะกล่าวว่าแบบอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวนะครับ ฉลองปีใหม่รอบนี้เนี่ยเราแลกโปรโมชั่นมาหมดแล้วเรียบร้อยนะครับแน่นอนครับว่าฉลองปีใหม่ทั้งทีเนาะมันคลิปแรกของปีอ่ะเพราะฉะนั้นเรากดมาให้หมดเลยครับผมมาเอาแบบแน่นๆนะครับโอ้โหมีกี่เหรียญวะเนี่ยโอ้โหรอบนี้ 1,140 เหรียญป๊าดมันต้องได้เฮแล้วเหรอครับวันนี้เดี๋ยวขอใส่ OPHTUS เสริมดวงซะหน่อยแล้วกันนะไหนดูซิ 1,140 เหรียญเนี่ยเราจะพอได้อะไรบ้างนะครับผมรางวัลผู้จัดการรู้สึกว่าเราจะมาตันที่บวก8เนาะอ๋อโอเครับมาให้หมดเลยโอ้โหเอาจริงถ้าเกิดว่ารอบนี้มันเกลือนะผมว่าปีนี้แม่งเกลือยาวๆตลอดทั้งปีเลยนะครับผมแม่ปีเสือทั้งทีก็เอาให้มันแบบจัดมาแบบดุดันหน่อยรางวัลตั๋วเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าได้10ใบเนี่ยจะได้ไอคอน109ใช่ป่ะถ้า9ใบได้95บวก8โอ้มันต้องแบบ7ใบขึ้นนะมันถึงจะได้น้ำได้เนื้อนะครับผมเล่นแบบไม่สนใจรูปแบบที่1เลยแล้วกันนะครับโอ้โหรูปแบบ2สีสวยกว่าเยอะนะครับไปลุยได้ตั๋วมา9อ่ะก็ถือว่ากลางๆนะ9ตั๋วก็ถือว่า เกือบดีเอาจริงผมอยากได้การ์ดไอคอน109มาเปิดหลายๆใบเหมือนกันนะแต่ว่า95บวก8นี้ก็น่าสนใจนะครับไอคอนธรรมดานี่โอกาสเกลือสูงมากเลยว่ะเอาเป็นว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเลือกไอคอน109ดีกว่าเนาะแต่ขอเล่นให้มันเต็มก่อนนะครับผมขาดอีก1ใบนะคิดว่าถ้าเล่นทีละ1ครั้งตั๋วมันก็น่าจะออกมานะครับผม1ครั้งมันจะออกไหมวะคือมันขาดอีกแค่ใบเดียวอ่ะทุกคนมันขาดอีกแค่ใบเดียวอ่ะถ้ารอบนี้ไม่ออกนี่ผมไปทีละ10แล้วนะ โอ้ไม่ออกว่ะอ่ะไปทีละ10ดู มาจนได้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดไอ้แลกกิจกรรมแบบเนี้ยก็คือมันแลกได้อันเดียวใช่ไหมไม่น่าจะได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาไอคอน109มาเลยดีกว่านะครับเว้นแต่ว่าเราจะมีตั๋วเหลือใช่ไหมเราถึงจะแลกอันอื่นอันที่เหลือมาได้นะครับแต่ไม่เป็นไรเราเน้นไอคอน109แล้วกันวันนี้อุตส่าห์แบบว่าจัดเต็มตั้งแต่ต้นปีเลยนะอ่ะไปกันต่อครับ200 ครั้ง8ว่ะรอบนี้ได้8ว่ะเอ๊ะน้อยลงทุกทีนะอ๋อมันมีรับเหรียญฟรีด้วยเหรอสำหรับสายฟรีนี่รู้สึกว่าให้ login บนมือถือเนาะแล้วก็เล่น arena mode โอ้สบายๆเลยสายฟรีเดี๋ยวสายเจ๊งขอสานต่อภารกิจให้เสร็จก่อนนะตอนนี้เหลือ700เหรียญโอ้โหทำไมเหรียญเราเยอะมากเลยด้วยทำไปเล่นไปเอ้ยเดี๋ยวนะเหลืออีก2อันใช่ปะกดทีละ10แล้วกันปั๊บไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ เอ้ย อีก 2 อันเองพ่อหนุ่มจัดน้อยจัดน้อยจัดให้ผมหน่อยโอเคมาแล้ว1ครับ ต้องการอีกแค่อันเดียวนะครับผม คือการ์ดไอคอน109นี่สัก3ใบก็น่าจะได้ลุ้นอิ่มๆอยู่นะ โอเคครบเรียบร้อยนะครับ คือการ์ดอื่นมันก็น่าสนใจแหละ แต่ณตอนเนี้ยผมต้องการโรนัลโด R9 ครับเป้าหมายสูงสุดของปีเนี่ยไม่ขออะไรเลย กูขอเปิดได้ R9 สักครั้งในชีวิตนะดีสุดที่เคยเปิดได้ก็อองลีใช่ไหมพวกตอลงตอเลสนี่ก็ยังไม่เคยเปิดได้นะโอ้โหแล้วแม่งไอ้การ์ดบวก8นี่แม่งก็น่าโดนชิบหายเลยไม่เป็นไรไป ต่อเนื่องครับได้มาอีก8ว่ะอ่ะสูตรเดิมเลยเอาให้มันครบ10ก่อนแล้วกันครับผมขออีก2ใบครับ GM ยังไม่มาครับ มาไหม ไม่นะ300แล้วนะยังไม่มาอีกเหรออีกแค่2ใบเองเอ้ยอย่ากด200ก่อนจบคลิปสักทีนึงอ่ะจะได้ไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมาทีเดียว2เลยเว้ยเหมือนได้ยินนะครับผมมาเอามาเลย109โอ้โหมันต้องได้เฮเหรอวะ109ทั้ง3ใบผมมีความเชื่อว่าเปิดแพ็คหรือว่าทำกิจกรรมอะไรช่วงปีใหม่เนี่ยมันมักจะเฮงนะครับมันเหมือนแบบว่าคืนความสุขให้ลูกค้าอะไรเงี้ยล่าสุดอองลีตีไม่เต็มหลอดก็ติด5ไปแล้วนะครับย้อนไปดูกันได้นะครับผมโอ้โหคอแทบแตกตอนนี้เราเหลือ240เหรียญสุดท้ายนะครับก็อ่ะไปเลยตามมีตามเกิดนะครับรอบนี้ได้มา8ก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่เหลือ40จริงๆถ้า8ก็โอเคนะแต่ว่าถ้าได้สัก9ก็คงจะดีไม่น้อยนะครับถ้า8เนี่ยไม่ได้ไอคอนธรรมดาเนาะแต่ถ้า9ไม่ได้บวก8อะไอคอนธรรมดาก็ได้หรือว่าถ้าได้บวก8ก็ดีนะครับผมไม่ซีเรียสไป40สุดท้ายลุย โอเคอีกทีนึงยังไงครับ โอเคหมดตูดนะครับผมเราก็แลกไอคอนมาเลยแล้วกันโอ้โหวันนี้เป็นวันที่ผมเปิดไอคอนจุใจจัดๆนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดของรางวัลในเกมกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มจากการเงินก่อนเลยตอนนี้มี 11,000 เนาะถ้าเปิดบนนี่ผมว่าน่าจะสักเกือบแตะแสนไหมประมาณ 50,000 ว่ะน่าจะได้ประมาณ 50,000 นะครับผมจะถึงหรือเปล่าหรอกแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะไอแสนกูก็โหดไปแม่โอเคเปิดแพ็คเงินเรียบร้อยนะครับมีเงิน 43,000 M นะตอนนี้โอเคถือว่าใช้ได้นะครับไปเลยแล้วกันใบแรกรับ50บวก8นะครับ overall ต่ำสุดรู้สึกว่าโอ้โห77เลยเหรอมึงออกไปให้หมดเลยแม่งเอ้ย stat น้อยชิบหายเดี๋ยวผมคัดแป๊บนึงนะครับทุกคนโอเคเรียบร้อยคัดแล้วเสร็จสับนะครับผม draft 50บวก8 PLH เนาะก็ไม่น่าแพงหรอกมั้งก็ลองดูผมไม่แน่ใจเหมือนว่าตอนนี้ราคามันเท่าไหร่นะครับลุย โอ้ บราซิลเฮ้ยกาก้าปะเฮ้ย ถามจริง เอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยใบแรกของปีกาก้าบวก8แสนโอ้โหแพงกว่าอองลีตอนกูเปิดได้อีกไอ้เหี้ยเกินไปไหมครับเนี่ยเฮ้ยกูถามจริงนี่แค่ใบแรกนะโอ้โหสุดยอดเลยว่ะวันนี้หรือเป็นเพราะผมปรับภาพ low วะที่ผ่านมาผมปรับ high ไงพอปรับ low แล้วดวงดีเว้ยเชิงจะดวงดีเว้ยต่อเนื่องเลยแล้วกันครับผมการ์ด21 Premium Light เดี๋ยวผมคัดตัว stat สูงๆเข้ามาก่อนนะเพิ่งตีอองลีติดไปเมื่อเดือนธันวาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับไม่มีกี่วันที่ผ่านมานี่แหละแล้ววันนี้มาโอ้โหได้กาก้าบวก8ผมเริ่มชักจะเป็นห่วงดวงของผมในปีนี้แล้ว <laughs> รู้สึกเหมือนกูจะใช้หมดแล้วนะเนี่ยโอ้โหจบกันเฮียปีนี้เกลือกันยาวๆเหรอวะไปลุย Premium Light บวก8ครับ โอ้โหไอ้เหี้ยตีโบ ไอ้กูก็คัด stat แต่ลืมคัดประตูออกโอ้โห 32,000ว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม happy แล้ววันนี้ไอ้เหี้ยใบแรกแสน M ใครมันจะไม่ happy วะนี่เรายังเหลือการันตีบวก8อยู่นะครับเป็น draft 100นะโอ้โหมึงแจกหนักจังวะ stat 67เดี๋ยวมึงจะน้อยไปไหนเนี่ยเดี๋ยวผมขอคัดแป๊บนึงนะครับทุกคนไปลุยลุยลุย20 UCL คัดนักเตะ100บวก8นะครับไปเลย ไป เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยยังไง โอ้โห 5,900 เองว่ะต่อไปเป็น BTB คัดนักเตะ50บวก5นะครับผมไหนดูสิมันมีอะไรน่าสนใจขอไม่ใช่ประตูก็พอนะไอ้เหี้ยไม่ได้คัดออกด้วย เบอร์7โอ้โหเอดิสันว่ะเอดิสันคาวานี่ว่ะ110 15,000อู้มันโหดไหมวะเนี่ยคาวานี่บวก5เนี่ยราคามันก็ไม่ได้ดูขี้เหร่เลยนะแม่งเป็นการเปิดแพ็คที่สะใจชิบหายเลยว่ะอันนี้เป็นสุ่ม 5-7 เนาะอ่ะซะหน่อย11ใบนะครับ ไป เซคิโอรามอส ไหนดูดิใบสุดท้ายของสล็อตนี้ ชิรู300โอ้โหอย่างนี้ไอการสุ่ม3-5นี่แทบไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะเดี๋ยวขอลองเปิดสัก2ชุดนะครับผม ปั๊บ 1,600อ่ะโอเคไปอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวนะทำไมเล่นกี้แกอวบจังวะ <laughs> 63M อ่ะแถมอีกใบหนึ่งก็ได้วะอู้เจ้าคาเซโลรู้สึกเหมือนแกเพิ่งโพสต์ IG ว่าโจรขึ้นบ้านใช่ไหมโอ้โหแม่งโจรมันก็จังไรชิบหายเลยเนาะดีที่ครอบครัวเขาไม่เป็นอะไรนะครับเห็นว่าเจ้าตัวแบบมีบาดแผลเล็กน้อยด้วยนะ draft 50 BTB ไปลุยเลยปีนี้มันไม่บวกก็คงไม่ค่อยได้ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่นะครับโยฮันครายฟ์โอ้โห 1,200เหรออันนี้ดีมาหน่อยนะครับ draft 70แต่ว่าบวกแค่3เนาะก็อ่ะเปิดไปเปิดไปเลย ตอนนี้ไม่หวังอะไรละสบายๆละชิวๆแล้วครับผมเจ๊งก็ไม่เป็นไรอ่ะประตูมาแม่งเอ้ยนอยเออร์ข้างล่างมีบุฟฟอนสโคกองเต้นะครับผมเป็นคนแบบนี้แหละคือถ้าพอใจอะไรแล้วเป็นคนที่จะไม่ค่อยเอาอะไรต่อให้มากมายเท่าไหร่นะก็คือเอาแค่นั้นแหละ <laughs> ไหนดูซิ บวก3ว่ะเบอร์10บลูก้าโมดิตเท่าไหร่ครับ 6,000 ตอนนี้เราเหลือแค่การ์ดสุ่มถึง8แล้วก็สุ่มถึง7เนาะก็ลุยเลยอันนี้มีใบเดียวไปให้มัน8เถอะไอ้6ถึง8แม่งผมได้แต่6ทุกทีเลย ข้ามครับ ลาฟินยาเอ้ย8ว่ะเอ้ย 30,000 M ว่ะเอ้ยดีว่ะใช้ได้นะ 30,000 M ว่ะ SP 17นะครับผมโอ้เอ้ยเอาเว้ยมันเข้าท่าอยู่นะไหนดูดิอันนี้น่าจะต้องไปเร็วหน่อยมี25ใบนะครับสุ่มถึง7ถ้าได้7ก็ต้องมาตี8อะเนาะฟาบินโยบวก6อุ้ยแต่ว่าลาฟินยาเมื่อกี้ มันเอาเรื่องอยู่นะ มันน่าจะตัวเล็กปะเออตัวเล็กมันน่าจะเล่นไม่ค่อยโอเคป่ะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนเนี้ยในตำแหน่ง CM ทีมผมอ่ะมันมีแต่ตัวใหญ่ๆไง พวกแบบว่า The Rune พวก f n b a c อะไรเงี้ย มาถึงเวลาของเราแล้วครับผม ไอ้การ์ด BTB EBS MC สุ่มถึง 5 เนี่ย เอาไว้ไปเปิดเวลาที่เราแบบตกทุกข์ได้ยากแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ ไอคอนธรรมดาก่อน ประเดิมเลย ใบแรก ไม่ต้องลีลานะครับ ลีนิเกอร์ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ โอเว่นเหรอ เชอร์ลิงแฮม ฮะมึงเกิดมาเป็นไอคอนทำไมเนี่ย 800M เอาละทีเนี้ยแหละมึงไอคอน 109 ครับ 3 ใบ 3 ใบ ไปแบบรัวๆเลยนะ ก็คือผมจะไม่ดีใจนะ ก็คือกดข้ามกดข้ามไปจนใบสุดท้ายเลยนะครับผม ใบแรก ไป ยังไง ปั๊บ เบิร์ดแคป โอ้โห ไอ้เหี้ยใบที่ 2ว่าไง ใบที่ 2 ขอแพงกว่าเดิมหน่อย คาร์ลอสไปโตโอ้โห สัตว์ ไป ใบสุดท้าย โอ้โหเว้นกูถามจริง กูถามจริง109โอ้โห กูถามจริง ทีมผมตอนนี้เนี่ยถ้าเอาลาอูออกส่งกาก้าลงไปเล่นแทนน่าจะโอเคกว่านะ โอ้โอเค stat 117ครับตอนนี้ อู้ใช้ได้เลยอ่ะ จัดว่าใช้ได้เลยครับ เฮ้ย อองลีมีคู่ขาระหว่างรอโรนัลโดแล้วเว้ย ทีมผมตอนนี้ก็ถือว่าโอ้น่าสนใจนะ FP อาจจะเกินมานิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปปรับแต่งเอา ก็เอาเป็นว่าเจอกันกิจกรรมรอบหน้าแล้วกันนะครับทุกคน วันนี้ผมสบายแล้ว ถึงแม้ว่าไอ้เหี้ยไอคอน <laughs> 109ที่ผมหวังไว้มันจะเหี้ยทุกใบก็เถอะ